ช่วงนี้เล่นเยอะมากเลยเนาะเพราะว่าติด Baldur's Gate สามเนี่ยเนาะแล้วก็โหเล่นแบบทะลุ สามสิบ ชั่วโมงไปแล้วนะครับ จะอาจจะเรียกได้ว่าแทบจะเป็นเครื่องเล่นเกมเครื่องเดียวที่เล่นในช่วงเวลานี้เลยนะครับ ก็ลุงแมวซื้อมาตั้งแต่เมษานะ พอมานั่งคิดดูเนี่ยก็น่าจะประมาณ หกเจ็ด เดือนแล้วนะครับที่อยู่ด้วยกันเนะแต่ว่าทำไมรู้สึกว่าเหมือนกับเล่นมาเป็นปีแล้วก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าอาจจะมี ROG Ally ออกนะ แล้วก็สเปคดีกว่านะ ก็เลยรู้สึกว่า อืม <laughs> ยังไงดีนะ Lenovo Legion Go ออกอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ทำให้ตัวสเปคของอันนี้ก็จะรู้สึกถูกสั่นคลอนประมาณนึงนะ แต่ว่าในวิดีโอนี้ลุงแมวก็อยากจะมาคุยนะครับ ว่าสำหรับคนที่ซื้อ Steam Deck มาตอนที่ยังไม่มีเครื่องอื่นออกเลยนะ และเนี่ยเป็นเจ้าเดียวในตลาดนะครับ แล้วก็ผ่านมาประมาณ หกเจ็ด เดือนแล้วนะที่เล่นกันอยู่นะรู้สึกยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ถ้าจะซื้อเนี่ยมันคุ้มอยู่หรือเปล่านะครับ ROG Ally เนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ ใช่ไหมก็เลเซว่า สองหมื่นห้าพัน เนาะในขณะที่ Steam Deck เนี่ยถ้าคุณสนใจจะซื้อนะลุงแมวยังเชียร์ว่าลองดูตัว หกสิบสี่ กิกนะครับ ช่วงเซลล์อ่ะมันจะอยู่ที่ประมาณ หมื่นสี่พัน แถวๆนี้นะ อย่างเช่นพวกนี้เก้าสิบเก้าเนี่ยมีโอกาสมากนะครับที่คุณอาจจะได้ราคานี้อาจจะไม่ได้ หมื่นสี่พัน เป๊ะอาจจะได้ หมื่นหกพัน อะไรแถวนี้ก็ยังถือว่าโอเคอยู่ ถ้าได้ราคาแถวๆนี้นะ แล้วก็ถ้าเป็นตัว หกสิบสี่ นะครับมาเปลี่ยนตัว เอส เอส ดี เองข้างในให้เป็น ห้าร้อยสิบสอง นะดูมาคิดว่ามันน่าจะจบที่ประมาณแถว หมื่นแปดพัน ประมาณแถวนี้เนาะก็จะต่างกันอยู่ เจ็ดพัน บาท ซึ่งถ้าต่างกัน เจ็ดพัน บาทเนี่ยก็เยอะอยู่นะ ซื้อตัว Nintendo Switch ได้อีกเครื่องหนึ่งเลยนะอืมก็ก็น่าคิดอยู่นะครับ Performance ที่แตกต่างกันระหว่าง ROG Ally กับ Steam Deck เนี่ยรู้สึกได้ไหมนะ ก็ต้องบอกว่ารู้สึกได้นะครับ รู้สึกได้นะ Steam Deck รันได้นะครับ แต่ก็อาจจะไม่ได้ราบรื่นมากนะ ในขณะที่ ROG ราบรื่นกว่า แต่ถามว่ารันได้ไหมก็รันได้นะสำหรับลุงแมวเองเนี่ย อย่างเช่น Baldur's Gate สาม เนี่ย โอ้โห เล่นแล้วโอเคนะ ตอนแรกอาจจะมีบ่นในเรื่อง performance บ้างนะครับ แต่ว่าพอปรับไปแล้วนะ ได้ประมาณสัก mid เนาะแล้วก็เปิด เอ เอ็ม ดี เอฟ เอส อาร์ นะครับ frame rate ลองไล่เช็คดูเนี่ยมันก็ขึ้นขึ้นลงๆเนาะแต่ก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่สิบแถวๆนี้ ซึ่งก็โอเคนะ แต่เผลอๆ ถ้าไปเปิดบนตัว ROG Ally อาจจะได้ถึง หกสิบ ก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะเออในขณะที่ความละเอียดของ Steam Deck เนี่ยเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะ ROG Ally เนี่ยคุณอาจจะปรับเป็น หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี ได้อย่างเงี้ยก็จะมีความแตกต่างกันประมาณหนึ่งกับเงินประมาณ เจ็ดพัน บาทที่แตกต่างกัน อย่างที่ว่ามันขึ้นอยู่กับว่าคุณคาดหวังว่าจะเอามาเล่นอะไรเนาะลุงแมวมองว่า ตอนนี้ Steam Deck เนี่ยก็ยังพอไหว แต่ว่าอาจจะไม่ได้ ถ้าใครอยากจะเล่นตัวเกมที่ออกใหม่นะ Starfield อย่างเงี้ยนะครับ อยากจะเอามาเล่นบน Steam Deck ลุงแมวเห็นในอินเทอร์เน็ตนะใน YouTube เขาก็ลองกันนะครับ ก็เล่นได้นะเล่นได้ แต่ถามว่ามันแบบ สู้ ROG Ally ได้ไหมเนาะจริงแล้วตัว ROG Ally เนี่ยมันลง Windows ใช่ไหมเพราะฉะนั้นน่ะก็จะเปิด Game Pass ได้เลยนะโหลดมาเล่นเกมนั้นน่ะเก้าสิบเก้า บาทก็เล่นได้แล้วเนาะในขณะที่ถ้าเป็น Steam Deck แน่นอนลง Windows ได้เหมือนกันเนาะแต่ว่าอย่างที่เคยพูดว่ามันก็ต้อง work around ประมาณนึงอ่ะแล้วก็ต้องซื้อเกมบน Steam นะถ้าเกิดไม่อยาก work around แบบลุงแมวเงี้ยลุงแมวขี้เกียจไปลง Windows ไป ดูตัว driver ดูอะไรเงี้ยเนาะก็ต้องซื้อบน Steam อย่างเงี้ยถ้าเอามาเล่นเกมใหม่อ่ะมันก็อยู่ที่ประมาณเกมละ สองพัน ถูกไหมครับ ซื้อเกมใหม่ประมาณ สามถึงสี่ เกมเนี่ยก็ได้เครื่อง ROG Ally แล้วนะอืมอันนี้คือถ้าเปรียบเทียบกันในแง่ว่าถ้าเป็นเครื่องราคาย่อมเยานะ ถ้าเป็นเครื่องราคาเออหกสิบสี่กิกนะ แต่ถ้าเป็นเครื่อง ห้าร้อยสิบสอง เนี่ย อันนี้ไม่ค่อยเชียร์เท่าไหร่ลุงมาคิดว่า ราคามันก็ใกล้ๆ ROG Ally อ่ะซึ่งถ้าอย่างนั้นนะไม่ไม่ค่อยคุ้มนะครับ เกมที่ออกใหม่ๆในอนาคตสักปีหน้าหรืออีกอาจจะได้ถึง สอง ปีหน้า ในที่สุดตัวเนี้ยก็จะต้องชนนะ ก็ต้องชนขอบสเปคนะ ในขณะที่ ROG Ally เนี่ยอาจจะไปได้ไกลกว่านะครับ อาจจะไปได้อีกคำว่าไกลกว่าของลุงมาอาจจะไปได้อีกสักปี สอง ปีที่ต่างกันเนาะ แต่ในที่สุดแล้ว ROG Ally เนี่ยก็ต้องชนสเปคเหมือนกัน แล้วก็จะมี ROG Ally สอง เหมือนกันเนะจะต้องมี Lenovo Legion Go สอง เหมือนกัน แล้วก็อาจจะมียี่ห้ออื่นๆอีกนะ น่าคิดอยู่ น่าคิดอยู่ อันนี้มันขึ้นอยู่กับมุมมองแล้วแหละว่าคุณมองมันยังไงนะครับ แล้วก็คุณเล่นเกมประมาณไหน ถ้าคุณเล่นเกมเก่าๆเป็นหลักนะ แล้วก็ไม่ได้คิดจะเล่นเกม Triple A ที่กราฟิกมันจัดจ้าน ใหม่ๆอย่างเงี้ย อันเนี้ยก็อาจจะไม่ได้เป็นประเด็นมากนะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เราอยู่ในโลกที่เกมมันมีขายเยอะมากนะครับ แล้วก็เกมแล้วก็ค่อนข้างราคาสูงเนาะเลือกเลือกเล่นเกมใหม่ แล้วก็บางคนเนี่ยก็อาจจะแบบใช้แบบบุฟเฟ่ต์เนาะเหมาโหลเล่นเกมอย่างเงี้ย เออก็อันนี้ก็น่าคิดเหมือนกันนะ สิ่งที่ลุงแมวยังชอบอยู่นะสำหรับ Steam Deck ก็คือตัว โอ เอส ของเขาอะมันง่ายนะครับ ทุกครั้งเนี่ยเปิดปุ๊บกดติดเลยอะไรเงี้ยนะ แล้วก็ใช้งานง่ายนะครับ ใช้งานง่าย ถ้าเกิดเราคุ้นมือแล้วเนี่ย โอ้โห มันกดอะไรมันดูได้ดั่งใจนะ มีtrackpad สองข้างนะ ถนัด ตัวปุ่มหลังโอเคอย่างเงี้ยเนาะ ถามว่า happy ไหม ถามว่าลุงแมวจะซื้อ ROG Ally ไหมนะจุดนี้ก็เนื่องจากซื้อมาแล้วนะของ Steam Deck ก็อาจจะยังไม่ซื้อนะครับ แต่ว่าของลุงแมวอาจจะรอสักปี สอง ปีเนาะให้สเปคมันต่างกันอย่างมีนัยสำคัญนะก็อาจจะ ข้ามไปตรงนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าสำหรับคนที่จะซื้อใหม่นะ ก็อันนี้ก็น่าคิดอยู่นะว่าเอจะไปยังไงดีนะ อย่างที่บอกลุงแมวมองว่าถ้าจะมา Steam Deck ไปตัว หกสิบสี่ นะครับ แล้วก็เปลี่ยน ห้าร้อยสิบสอง กิกอะก็โอเคนะ แล้วก็เกมข้อแม้ก็คือว่าคุณต้องเล่นเกมที่อาจจะไม่ได้ใหม่มากนะครับ ก็ยังพอไหวนะ แต่ถ้าเกิดมีความคาดหวังว่าอยากจะเล่น Triple A ที่จะออกในอีก ปีนี้หรือปีหน้าเนะมันก็อาจจะเริ่มชนเพดานละประมาณหนึ่งอันนี้ก็น่าคิดนะ ก็ เจ็ดพันน่ะลองคิดดูแล้วกันว่าความต่างนี้มันคุ้มไม่คุ้มยังไง